สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่งาน Open House นะคะมหิดลนะคะ ก็วันนี้วันที่ 7 นะคะ เป็นวันเสาร์ก็วันนี้นะคะเราอยู่ที่คณะศิลปศาสตร์ค่ะ ก็มาเยี่ยมชมบูธต่างๆของคณะ LA นะคะ ก็จะมีบูธเดี๋ยวเราพาไปเยี่ยมชมกันเลยนะคะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว อันนี้บูธอะไรคะอันนี้บูธอะไร
บูธ Food Tech ครับ
ไหน Food Tech เป็นยังไงบ้างคะไหนสัมภาษณ์หน่อย
Food Tech ก็
Food Tech เป็นยังไงบ้างคะรีวิวบูธหน่อยรีวิวบูธ
สวย คือพี่อะสวยรู้แค่นั้นแหละ
ขอสามคำให้ Food Tech
สวยรวยมาก ไม่ใช่บุตรสาขานะพี่
โอเค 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 ค่ะ ก็นี่เป็นบูธ Food Tech นะคะ ต่อไปนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น บูธของ 16 ข้อปฏิบัติรู้ไว้ก่อนเข้าถ้ำค่ะ ค่ะ ขอสอบถามหน่อยค่ะพี่ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เกี่ยวกับบูธนี้อะค่ะ
บูธนี้นะครับว่าเป็นบูธของธรณีศาสตร์นะครับ ก็เป็นหนึ่งในคณะของมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีนะครับ ก็ ในสิ่งที่เราเรียนนะครับ ก็เรียนเกี่ยวกับโลกของเราครับ ก็ ลำดับความเป็นมาของโลก แล้วก็ชั้นหินของโบราณนะครับ ซึ่งเราสามารถแยกได้จากหินอัคนีตะกอนแปรครับ แล้วก็ ซากดึกดำบรรพ์ต่างๆครับ ซึ่งเราสามารถจำแนกอายุได้ครับ โดยปีหนึ่งของเรานะครับ ก็จะเรียนที่ศาลายา แล้วก็ปีสองนะครับ เราก็จะเรียนเจาะวิชาพื้นฐานมากขึ้นครับ แล้วก็ปีที่สามนะครับ เราก็จะมีการแลกเปลี่ยนไปที่ประเทศจีนนะครับ แล้วก็เราก็จะฝึกงานตอนปีสี่ตอนปิดเทอมครับ ก็ในหลักๆนะครับ เราก็จะเรียนแบบ มี เลคเชอร์แล้วก็มีแลบครับ ก็เราจะแบ่งเป็นสอง part ก็คือ part หิน แล้วก็ part แร่ครับ ครับ แล้วก็จะมีการใช้กล้อง จุลทรรศน์ในการส่องด้วยส่องแร่ด้วยครับ
ขอสามคำให้กับ บูธนี้ค่ะ
น่าเรียนมากครับ
มาเรียนกันนะคะ
ต่อไปเราจะไปที่บูธของคณะศิลปศาสตร์กันนะคะทุกคน ขอโทษนะคะ ขอสอบถามเกี่ยวกับบูธศิลปศาสตร์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ให้แนะนำเลยค่ะ
แนะนำสาขาของคณะศิลปศาสตร์หน่อยได้ไหมคะ
อันนี้คือ
นี่ค่ะ
โอ้โห โอ้โห มันแน่นอนเดี๋ยวครูเสิร์ฟ ก็คืออันนี้พวกเราเป็นสาขาภาษาจีน หลักสูตรนานาชาตินะคะ ก็ การเรียนของพวกเราก็คือจะมีเป็นแผน B1 กับแผน B2 ก็คือไปเรียนที่เซี่ยงไฮ้ปี 2 ถึงปี 3 แล้วก็กลับมาเรียนที่ไทยตอนปี 4 ค่ะ ก็แผน B1 จะเป็นปริญญาเป็นภาษาและวัฒนธรรม แล้วก็ B2 จะเป็นภาษาเพื่อธุรกิจค่ะ แล้วก็จะได้ปริญญา 2 ใบก็คือใบที่มหิดล แล้วก็ใบที่ช่างไห่เจียวทงต้าเฉวยค่ะ ที่ช่างไห่เจียวทงต้าเฉวยเป็นมหาลัย top 5 ของจีน แล้วก็เป็น top เท่าไหร่ของโลก
Top 50 ของโลก
ก็คือบอกเลยว่าคุ้มเรียน 1 ได้ถึง 2 ใช่ ก็
ปีได้ประสบการณ์ทั้งสองที่
ใช่ก็จะได้ทั้งสังคมที่ไทยแล้วก็สังคมที่จีนด้วยก็อยากให้ทุกคนมาเรียนกันเยอะๆนะคะ
ขอสามคำให้กับคณะนี้ค่ะ
สามคำให้กับศิลปศาสตร์ หรือว่าเอกจีนคะ
ทั้งสองเลยก็ได้
ทั้งสองศิลปศาสตร์เอกจีนก็ มันดีจริง
ศิลปศาสตร์ทั้งหมด
ต้องมาแล้ว
แล้วอะไรอีก เอาไหมคนนี้
มันมาก
มันมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปไหนต่อดีคะ ไปต่อไปต่อ ไปค่ะทุกคน เราจะไปต่อนะคะ ขอโทษนะคะ อะไรนะ
สัมภาษณ์น้อง
สัมภาษณ์คนไหน
น้องคนไหนดี
น้องคนไหนดี เดินไปฝั่งนู้นไหม
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ เอ้า ขอโทษนะคะ เออ ปีหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้อยู่มมัธยมหรือปีหนึ่ง ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม เออวันนี้สนใจคณะไหนเป็นพิเศษไหมคะ
คณะบริหารธุรกิจค่ะ
อ๋อ อันนี้มาจากโรงเรียนอะไรคะ
จันประดิษฐ์ค่ะ
ก็คืออันนี้มาคนเดียวเลยใช่ไหม
ตอนแรกมากับเพื่อนค่ะ แต่เพื่อนไปคณะอื่นอยู่
รู้สึกยังไงกับ Open House ปีนี้คะ
ก็รู้สึกว่าหลากหลายมากค่ะ หนูมาปีแรกด้วยก็เลยแบบไม่ค่อย ยังแบบไม่ค่อยคุ้นชินทางเท่าไหร่